ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บสุ่มโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริงเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอยเอยเอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับก็คือผมนะครับก็จะมาสรุปข่าวสารเกี่ยวกับชินโดนะครับว่าชินโดเนี่ยตอนเนี้ยเขาได้ปล่อยอ่าความเคลื่อนไหวอะไรออกมาบ้างนะครับอ่าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดู Discord ของผู้พัฒนานะครับว่าเขาปล่อยอะไรมาให้เราดูกันบ้างนะครับโอเคไปดูกันเลย โอเคครับเพื่อนๆฮะตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ใน Discord ของผู้พัฒนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็นี่เลยนะครับทุกคนครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับที่เราเห็นกันนั่นก็คือเนตรใหม่นั่นเองนะครับหรือว่ามันจะเป็นโหมดใหม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนครับคือว่าโหมดนี้นะฮะคือทุกคนคิดว่ามันเป็นใครครับจากเท่าที่ผมคิดเลยนะครับทุกคนผมคิดว่าเป็นมาดาระนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะครับใครที่มีความคิดอื่นนะครับว่าน่าจะเป็นตัวละครอื่นก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะก็เท่าที่ผมคิดว่ามันเป็นมาดาระนะครับก็เนื่องเลยจากเนตรนะครับเนตรคือมันเหมือนชินไดอาคุมะเลยนะฮะแล้วก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับพวกเนตรสังสาระนะครับอะไรประมาณนี้บวกกับเนตรวงแหวนนะครับแล้วก็กระบังหน้าผากนะครับตอนที่มาดาระนะครับเขาแกะกระบังหน้าผากออกแล้วก็จะมีดวงตาที่สามนะครับอยู่ตรงกลางหน้าผากนะฮะอ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นมาดาระนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนเท่านั้นก็ยังไม่พอนะฮะก็นี่เลยนะครับทุกคนครับผมมีโค้ดนะครับมาแจกให้กับทุกคนนะครับเก้าสิบ spin เลยนะฮะอ่าแล้วก็จะมีฉลองครบรอบหนึ่งปีนะครับนี่หนึ่ง year gift from อ่าโอเคมันก็คือนี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะให้เราอะห้าร้อย spin นะครับแล้วก็อ่า สองหมื่นห้าพัน Real Coin นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า Real Coin มันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะฮะแล้วก็แต่เขาบอกนะครับว่าเขามีข้อเสนออ่ะเดี๋ยวผม เข้าไปดูใน Google นะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูใน Google อ่า นี่ผมก็เอามาแปลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็นี่นะครับ สี่หมื่นไลค์ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็นี่เลยฉลองครบรอบหนึ่งปีนะฮะ ผู้โหวตนะครับ ห้าร้อย spin แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน Real Coin นะครับ คือแต่ว่าเขามีข้อเสนอใหม่นะครับทุกคนครับ หากโพสต์นี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ เขาจะให้เรานะครับ หนึ่งพัน spin นะครับทุกคน แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน Real Coin นะฮะ โอ้โห ให้โคตรเยอะเลยนะฮะ อ่า เป็นไงครับ ให้เยอะมากๆเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนครับ แล้วก็ลองคลิกมาดูตรงนี้นะ เขาบอกว่านี่ what do you guys want for หนึ่ง year update นี่ครับ หนึ่ง เค spin ก็ หนึ่งพัน spin นะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย ห้าร้อย spin and สองหมื่นห้าพัน Real Coin เท่ากับ อ่า อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่เขาพยายามจะหมายถึงว่านี่แหละครับ คือข้อเสนอของเขา ถ้าโพสต์นะครับ ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ เขาจะให้เรา หนึ่งพัน spin แล้วก็ สองหมื่นห้าพัน Real Coin อ่า นี่ผมก็กดไลค์ไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโพสต์นี้นะครับ ที่เขาหมายถึง แต่โพสต์นี้ผมหาไม่เจอนะครับทุกคน อันนี้ผมหาไม่เจอจริงๆนะ เออ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นโพสต์นี้นะครับ ที่เขาให้กดไลค์นะครับ ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์นะฮะ อ่า ก็นี่เลย อ่านี่ครับ มันก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนที่เขาอัปเดตเข้ามา แล้วก็อันต่อมานะครับ เขาบอกว่าระบบเกมของเขานะครับ มันบั๊กอยู่นะครับ ทุกคนในหลายๆระบบในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตีสัตว์หางนะฮะ หรือว่าการลงวอล เขาบอกว่าเขาจะแก้ภายในอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ คือถ้ามันเป็นเวลาอัปเดตครั้งต่อไปจริงๆนะครับ มันก็คือเวลาพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ที่เขาจะทำการอัปเดตแล้วก็แก้ไขบั๊กต่างๆให้กับพวกเรานะฮะโอเคครับเพื่อนๆหาข่าวนี้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่า Real Coin เนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้นะฮะ ให้ทุกคนนะครับกด M ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ Real Coin Shop นะครับ อันนี้เลย Real Coin Shop กดเข้าไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับทุกคน มันก็คือร้านค้านะครับที่เอาไว้ซื้อเครื่องประดับนั่นเองนะครับ นั่นก็คือชุดแต่งกายหรือ accessory ต่างๆนะครับ เช่นผ้าพันคอ แมส แล้วก็หมวกนะครับหรือว่าจะเป็นหน้ากากอะไรประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงชุดด้วยนะครับ ทุกคน ผ้าคลุมอะไรประมาณนี้สามารถแลกได้หลายอย่างมากเลยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ Real Coin นะครับ สามารถซื้อได้เลยนั่นก็คือสไตล์การต่อสู้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมกด M ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ข้างบนนะครับ ตรงข้างๆ spin เลยนะทุกคน คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะ นั่นก็คือสไตล์การต่อสู้ต่างๆครับ นี่เลยเอา Real Coin ไปซื้อนะครับ อันนี้ใช้ สามพัน นะครับ ก็คือ Boxing แล้วก็ Vanishing Cone นะครับ ห้าพัน แล้วก็ Jet Jet อะไรวะ Jet คูณหรือเปล่า <laughs> Jet Kendo อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับทุกคน อ่า ก็ หกพัน นะครับ แล้วก็มวยไทยนะครับ ใช้อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มิก อันนี้คือ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับทุกคน เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ใช้อยู่ที่ เก้าพัน นะครับ อ่า ก็ สองหมื่นห้าพัน Real Coin นะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อได้ ซื้อได้หมดเลยนะ เผลอๆ อันนี้เท่าไหร่ เก้าพัน นะครับ อันนี้ เจ็ดพัน ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หน หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็บวกอีก หกพัน เป็น สองหมื่นสองพัน นะฮะ สองหมื่นสองพัน มาบวกกับ Vanishing Cone นะครับ สองหมื่นสองพัน ก็เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน ไม่ไม่พอนะครับทุกคนเกินนะฮะ <laughs> แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเอาไปซื้อเครื่องประดับหรือว่าจะเอาไปซื้ออ่าสไตล์การต่อสู้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นสไตล์การต่อสู้ก่อนดีกว่านะครับ ที่เหลือค่อยเอาไปซื้อเครื่องประดับกันนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยทุกคนครับก็คือว่าอีกหนึ่งหัวข้อนะครับก็คือดันนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาภายในพรุ่งนี้นะครับ นั่นก็คือดันนะครับที่ผู้พัฒนานะครับทำการแจก game pass ให้กับเราเองนะครับ นี่เลยมันก็จะเป็น game pass พวกนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนฮะอันนี้คือการเดาของผมล้วนๆเลยนะฮะการเดาของผมนะครับ นั่นก็คือว่านี่เลยนะครับ ทุกคนมันแบบ game pass อ่ะคือมันถูกใจสายฟรีนะครับ แต่สายเติมอ่ะคือบางคนที่เติมไปแล้วนะครับ ก็ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะฮะเพราะว่ามันแบบ คือมันอารมณ์เหมือนแบบเขาไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับทำไมคนที่เล่นตอนหลังนะครับทำไมถึงได้ game pass ฟรี แต่ทำไมคนที่เล่นตอนแรกๆนะครับ ถึงต้องเติมนะครับ อันนี้คือแบบมันคือคนส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับ ผมคิดว่านะการที่เราจะได้ game pass เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเก็บได้คนเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเก็บเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า เขาอาจจะไม่ได้ให้เราถาวรนะครับ เพราะว่า มันก็ถ้าให้เราถาวรจริงๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ยุติธรรมกับคนที่เติมไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เติมไปทุก game pass เลยนะ แล้วอยู่ดีๆตอนนี้นะครับ มาลงดันแจกนะฮะก็สายฟรีนะครับ ถูกใจแต่สายเติมไม่ถูกใจแน่นอนนะครับ ก็นั่นแหละครับ คือว่าผมคิดว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวของผมเองนะ ใครที่มีความคิดอื่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะให้เราเป็นถาวรนะฮะอาจจะแบบว่ากี่วันหนึ่งวันสองวันอะไรประมาณนี้นะฮะและการกดใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะเราไปลงซ้ำอีกอ่ะถ้าระยะเวลาไม่หมดอ่ะผมคิดว่าก็น่าจะใช้ไม่ได้อีกนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าครับทุกคนไม่งั้นมันก็ไม่ยุติธรรมดิแต่ถ้าให้ความคิดส่วนตัวผมเองนะคือผมเติมไปก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสายฟรีเนี่ยจะได้ฟรีแบบถาวรไปเลยอ่ะผมก็คิดว่าส่วนตัวผมแล้ว ผมรู้สึกโอเคนะครับ เพราะว่าเราเติมก่อนเราได้เล่นก่อนนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยต้องไปลงดันนะครับ แล้วว่ามันไม่ใช่จะได้ง่ายๆนะทุกคน กว่าเขาจะได้มานะครับ มันยากมาก บางคนก็อาจจะดวงดี บางคนอาจจะดวงไม่ดีนะครับ ก็ใช้เวลานานมากนะครับ กว่าเขาจะได้ game pass มา ผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ ที่เราจะแบ่งปันนะครับ ให้กับคนที่ไม่มีตังค์ที่จะมาเติม game pass เล่นแบบพวกเรานะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับ สรุปข่าวสารที่ชินโดทำการเคลื่อนไหวออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กี้ของผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ